ให้ผู้สูงวัยก่อน
จารย์นี่ไม่เกิดเลย
ผู้สูงวัยเอาก่อน
เชิญค่ะป้าอาจ
เหมือนฉีดวัคซีน
เจริญธรรมสามัคคีค่ะ
ค่ะป้า
เดินทำ
ที่คำพร
อาจวันนี้จะมาท่องอะไรคะ
ครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันคำพรนามสกุลจิตยั่งยืนชื่อเล่นชื่อป้าอาจ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็จะมาส่งการบ้าน ก่อนที่จะส่งการบ้านก็จะระลึกถึง คือถ้าเป็นผู้ จะระลึกถึงความกตัญญู อันดับแรกกตัญญูต่อพ่อแม่ก็ได้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างไม่อดไม่อยาก แล้วก็ต่อไปก็กตัญญูต่อ พระพุทธเจ้านะคะที่ให้แสงสว่างแก่เราแล้วก็ กตัญญูต่อพ่อท่านที่นำแสงสว่างมาให้กตัญญูต่อ อาจารย์หมอเขียวที่แปลพระไตรปิฎกให้เพราะว่าอยากจะรู้พระไตรปิฎกมากแต่ก็ตัวเองอ่านไม่รู้เรื่องแต่พอได้มาฟัง อาจารย์หมอเขียวแปลพระไตรปิฎก บันทึกอะไรนะ ทบทวนธรรม ก็รู้สึกว่าโอ้ประทับใจค่ะ ดิฉันจะส่งการบ้านก็คือ ดิฉันเคยพูดว่าดิฉันต้องกินเป็นโรคไอ้นั่นน่ะซึมเศร้านะคะจะต้องกินยาทีนี้ดิฉันกินยาแล้วก็ยังเวียนหัวดิฉันก็เลยเอ๊ะทำไมมันเวียนหัวก็เลยสงสัยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่กินยามันก็เวียนหัวกินยาก็เวียนหัวก็เลยสงสัยก็เลยว่าเอ๊ะกินยาทำไมเวียนหัวอยู่พอทำดีท็อก ด้วยสมุนไพรส่วนตัวนะคะมันก็รู้สึกว่าเวียนหัวหายไป เอ๊ะมันก็แสดงว่าเราไม่ต้องกินยาก็ได้ ก็เลยเมื่อวันนี้ไม่ได้กินยา แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่า เรื่องของสมองนะคะ มันก็ไม่เวียนหัว แล้วก็ใจก็ไม่สั่นฮะนิดหน่อยนิดหน่อยใจสั่นนิดหน่อยค่ะแล้วก็ไม่ได้กินยาก็เลยคิดว่าต่อไปก็จะไม่กินยาจะลองจะเขาเรียกอะไรนะคะใจกล้าเหรอ กล้าที่จะไม่กินยา เพราะว่าเราทำมามันก็เป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะกล้า ไม่ใช่กล้า จะกล้าที่จะไม่กินยาแล้วค่ะ แล้วก็จะปฏิบัติ
โอ้ยอนุโมทนามากมายไก่กองค่ะ <laughs> อนุโมทนามากมายไก่กองค่ะ
จะ ปฏิบัติ ตามหมู่กลุ่มแล้วค่ะ ดิฉันจะปฏิบัติตามหมู่กลุ่มได้แล้วค่ะตอนนี้ไม่ต้องคิดมากแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนที่ยังคิดมากเพราะว่าก็เจอคนหลอกๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหมันประทับใจอ่ะก็ประทับใจมากคือทั้งที่ฟังไม่ได้ ตลอดนะคะเพราะว่าบางทีเราก็ไปธุระไปอะไรต่ออะไรกลับมาฟังก็มาเจอหมอเขียว อาจารย์หมอเขียวเทศแล้วก็มาเจอ
เปลี่ยนคนหลอกแสดงว่าเราหลอกเข้ามาเยอะ
อะไรนะ หลายอย่างนะบางทีเราไม่ได้ฟังตลอดอะแต่เรารู้สึกว่าเราประทับใจอะค่ะอาจารย์ การบ้านก็แค่นี้แล้วมั้งอาจารย์เพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าจะปฏิบัติต่อแต่จะได้มากแค่ไหนก็ไม่ทราบค่ะอาจารย์คะแค่นี้ค่ะ สาธุ
อันนี้เรียกว่าเป็นนิวป้าอาจแล้วเนี่ยค่ะยินดีด้วยมากๆเลยค่ะที่เริ่มค้นพบแล้วก็ กล้าที่จะปรับสมดุลนะคะอันนี้ก็เป็นกล้าหนึ่งอันข้อ5ใช่ไหมคะกล้าที่จะปรับสมดุลเนี่ยค่ะ แล้วก็กล้าที่จะทิ้งยาในที่สุดเพราะว่าเราพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะว่ายาที่กินมันก็ทำให้เวียนหัว ไม่กินยามันก็เวียนหัวเพราะเรายังไม่ได้แก้ที่พิษ ในร่างกายเรานะคะพอได้ระบายพิษด้วยการสวนล้างลำไส้จึงสบายขึ้นได้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะป้าอาจอนุโมทนาค่ะ เชิญอรนิภาค่ะ